วันนี้วันดีนะครับ เหยี่ยวแดงออนไลน์ได้พาครอบครัวมาที่วัดปลายคลอง หรือวัดบุพารามนะครับ ที่ท่านรู้จักกันดีตั้งอยู่ในจังหวัดตราดนี่เอง กับศาลาหลังนี้ครับเป็นศาลาทรงไทย ที่ทรงคุณค่าและอนุรักษ์ไว้ ส่วนด้านในครับ จะมีพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทุกท่านรู้จักกันดี แต่แน่นอนครับ องค์นี้จะไม่เหมือนใครแน่นอน เพราะว่าอิริยาบถของท่านจะดูผ่อนคลาย ไม่ได้สวมหมวกหมวกวางอยู่บนพานทอง ส่วนมือซ้ายถือดาบจรดปลายพื้นนะครับ นั่งดูสง่างาม แล้วก็มองดูท่านเป็นคนใจดีมากๆนะครับ นี่คือพระเจ้าตากสินมหาราชที่ศาลาแห่งนี้ครับ นอกนั้นยังมีคาถาให้ท่านได้บูชาและขอพรตามอัธยาศัยนะครับ วางไว้ข้างๆเลยครับ ท่านสามารถมาเดินเที่ยวในวัดปลายคลองได้ ที่จะไม่พลาดนะครับ นั่นคือหอระฆังที่สูงตระหง่านดูสวยงามครับ เป็นหอระฆังโบราณเลยทีเดียวนะครับ ตั้งอยู่ที่วัดปลายคลองเช่นเดียวกัน ข้างๆกันนะฮะ ก็จะมีพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยไม้โอ้ต้องขอบคุณช่างศิลป์เลยทีเดียวนะครับ ที่แกะต้นไม้ทั้งต้นเพื่อเป็นองค์พระ ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ไม่รอช้า ก็เดินข้ามธรณีสงฆ์นะฮะ เข้าไปข้างในครับ หาที่เปิดไฟสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวท่านจะได้เห็นองค์พระที่อยู่ในศาลาแห่งนี้ครับ ซึ่งก็เป็นศาลาทรงไทยเช่นเดียวกันศาลาแห่งนี้ไม่มีการตอกตะปูนะครับ ใช้ในการเข้าริมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ที่ดีเลยทีเดียว ถ้าท่านมาที่วัดปลายคลอง รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ครอบครัวของเราก็ได้ไปกราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยไม้นะครับ เป็นไม้ทั้งต้นนะครับ นอกนั้นก็จะมีพระพุทธรูปในชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ ที่วางอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับ เมื่อมานั่งแล้ว คุณแม่ก็บอกว่าเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะฮะ ตั้งแต่สาวยันแก่นะครับ เพิ่งเคยได้มา ท่านรู้สึกสบายใจมากๆนะครับ รู้สึกถึงความสะอาดสะอ้านร่มเย็น แล้วก็อาคารหลังนี้ครับ ยังเป็นอาคารโบราณ ที่ยังคงคุณค่าด้วยการใช้สีจากธรรมชาติ แล้วก็มีฝ้าเพดานที่ทำจากไม้ทำจากสีธรรมชาติ ที่คนโบราณโบราณได้อนุรักษ์ไว้ และนี่คือพระพุทธรูปจากไม้องค์ใหญ่นะครับ มาเที่ยวได้ที่วัดปลายคลองนะครับและนี่คือคุณแม่ของเราครับ ท่านชอบมากๆเลย หลังจากศาลาหลังนี้ครับ เราได้ดูพระพุทธรูป จากไม้ที่แกะสลักแล้วนะครับ องค์ใหญ่มาก หลังจากนั้นครับ เราก็จะไปที่พระอุโบสถหลังเก่า นะฮะลองตามมากันเลยครับ แล้วก็ดูบริเวณโดยรอบของวัดแห่งนี้ด้วย จัดได้อย่างลงตัวจริงๆ ถ้าท่านมาจังหวัดตราดนะครับ อย่าพลาดที่จะเข้ามาเที่ยวชมนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วเราเดินผ่านประตูไม้ไปเลย แน่นอนครับในการที่จะเข้าไปในพระอุโบสถหรือสถานที่สำคัญแบบนี้ เราต้องข้ามธรณีสงฆ์นะครับ เป็นคำโบราณโบราณที่เขาบอกไว้ เห็นไหมครับ ฝาผนังครับ ก็พยายามที่จะออกลวดลายเหมือนกระเบื้อง แต่ไม่ใช่กระเบื้องนะฮะ แต่เป็นการวาดจากฝีมือคนไทยโบราณ แล้วก็สีก็จากเปลือกไม้ เปลือกหอยต่างๆนะครับ เป็นสีธรรมชาติทั้งหมดเลย เมื่อเข้ามาเที่ยวแบบนี้อย่าเอามือไปแตะนะครับ เผื่อมือเรามีพวกโลชั่นต่างๆครับ หรือว่าสารเคมีต่างๆอาจจะทำให้เปลี่ยนแปลงมาได้ และนี่คือ เรียกว่าเซียนทั้ง 8 นะครับ ประตูอันนี้นะครับ มีคนเคยขโมยไปแล้ว แต่ต้องเอามาคืนนะฮะ และนี่คือพระพุทธรูปที่เป็นพระประธานอยู่ในพระอุโบสถหลังนี้ ท่านเห็นดวงตาไหมครับ จะเป็นลักษณะเป็นประกายมุกนะฮะทำจากเปลือกหอยครับ ดูแวววาวเลยทีเดียวฮะ ก็เป็นพระพุทธรูปโบราณที่ตั้งอยู่ใน อุโบสถหลังนี้เช่นเดียวกันครับ ดูที่ฝ้าเพดานครับเห็นไหมครับ ลวดลายก็จะเป็นแบบธรรมชาติทั้งหมดที่วัดแห่งนี้ได้อนุรักษ์ไว้ นะม่านก็จะเป็นการวาดจากคนโบราณเช่นเดียวกัน นอกนั้นครับ เดี๋ยวผมจะซูมใกล้ๆนะครับ ให้ท่านได้เห็นนิ้วมือ ของพระพุทธรูปนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ยังคงเป็นเปลือกหอยเป็นนิลอยู่นะฮะ อย่างไรถ้าท่านมาที่วัดปลายคลองแล้วเข้ามาเที่ยวชมได้นะครับ รับรองว่าร่มรื่นแน่นอนครับ